วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสดีๆนะคะ มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้าของผู้หญิงเรานะคะ อยู่กับแพทย์หญิงหทัยวรรณ วัชรากรนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลยันฮีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเคยเจอคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยเป็นปัญหาในส่วนไหนมากที่สุดคะ
ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวพรรณหมองคล้ำอันนี้เป็นปัญหาอันดับต้นๆที่กวนใจสาวๆนอกเหนือจากการที่เรามีใบหน้าหมองคล้ำแล้วก็มีฝ้ากระแล้วเนี่ยอาจจะไปลดความมั่นใจในชีวิตประจำวันได้สาเหตุแต่ละคนที่มีปัญหาสุขภาพผิวพรรณเนี่ยก็จะหลากหลายสาเหตุนอกเหนือจากฮอร์โมนแล้วเนี่ยปัจจัยหลักๆเลยก็คือแสงแดดโดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นสูงแล้วถ้าเราปกป้องผิวได้ไม่ดีพอนะคะแน่นอนนะคะปัญหาฝ้าบุกมาทันทีนะคะยิ่งคนที่โดนแดดจัดๆนานๆและบ่อยครั้งอันนี้ก็จะยิ่งกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้หน้าเราเนี่ยเริ่มเกิดฝ้า
แนวทางการรักษาเราควรที่จะมุ่งเน้นไปในทางไหน
เมื่อเราทราบสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าแล้วอันดับแรกเลี่ยงสาเหตุก่อนเราพยายามหลีกเลี่ยงแสง UV หรือว่าถ้ามีการต้องออกแดดนะคะเราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพหรือเซรั่มที่มีส่วนผสมที่จะฟื้นฟูผิวและปกป้องผิวได้ดีพอสมควรตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในตัวอาคารของโรงงานยาอินไทยนะคะซึ่งโรงงานยาอินไทยเนี่ยเป็นโรงงานที่ผลิตยาเวชสำอางนะคะของโรงพยาบาลยันฮีจะ
อย่างของโรงพยาบาลยันฮีเราผลิตที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ผลิตที่นี่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องสำอางต่างๆซึ่งได้มาตรฐานมากนะคะ YANHEE PREMIUM SERUM เนี่ยค่ะเราก็จะมาผ่านการผสมในเครื่องนี้นะคะซึ่งเครื่องเนี่ยได้มาตรฐานนะคะในเรื่องของความสะอาดและปลอดภัยเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ YANHEE PREMIUM SERUM ตัวนี้นะคะ สารสกัดอัดแน่นเต็มขวดจริงๆค่ะ ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ คือพูดง่ายๆคือสามารถตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาผิวนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าไม่แข็งแรงนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ตั้งท้องให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ครบจบในขวดเดียวเลยค่ะ